สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue O'Clock Podcast episode ที่ สิบแปด นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ Elon Musk นะครับได้ออกมาประกาศว่าจะเตรียมเลิกจ้างพนักงาน Tesla เป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจาก Blue O'Clock Podcast ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทาง Elon Musk ก็ได้เคยออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจโลกกำลังอยู่ในช่วงที่ถดถอยแล้ว แล้วก็ในวันนี้นะครับ ทาง Elon Musk ก็ออกมาประกาศว่าทางบริษัท Tesla จะหยุดทำการรับพนักงานใหม่ และก็จะดำเนินการลดอัตราจ้างพนักงานเก่าเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในตอนนี้นะครับทาง Tesla เนี่ยก็มีพนักงานอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสน คน นั่นแสดงว่าทาง Tesla เนี่ยจะมีการปลดพนักงานราวๆ หนึ่งหมื่น คนด้วยกัน โดยก่อนที่ Elon Musk จะประกาศลดการว่าจ้างนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ได้มีจดหมายหลุดออกมาว่า ตัวของ Elon Musk นั้นเขาก็ได้ส่งอีเมลถึงพนักงานบริษัทระดับผู้บริหารว่าให้ยกเลิกทำงานจากที่บ้าน โดยเป็นข้อความในเชิงว่าพวกคุณหมดเวลาทำงานรีโมทจากที่บ้านแล้ว หากใครเข้ามาทำงานที่บริษัทน้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็ให้ถือซะว่าคุณได้ลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะตัวของ Elon Musk เขามองว่าการรีโมทสั่งงานจากนอกออฟฟิศนั้น ยังไงประสิทธิภาพก็ไม่สู้การทำงานในออฟฟิศอยู่ดี เพราะตัวของ Elon Musk นั้นเขามองว่ายิ่งมีตำแหน่งสูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะต้องปรากฏตัวให้พนักงานเห็นบ่อยมากขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Elon Musk นั้นมักจะนอนอยู่ที่ออฟฟิศอยู่บ่อยๆ นั่นเพราะเขาอยากให้พนักงานรับรู้ว่าตัวเขานั้นทำงานร่วมเคียงข้างกับพวกเขา ไม่ใช่นอนสุขสบายที่บ้านอยู่คนเดียว ซึ่งก็เป็นที่รู้ๆกันดีว่า Elon Musk นั้นเขาเป็นคนทำงานที่หนักมาก เยอะมาก เฉลี่ยราวๆ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือถ้าตีเป็นวันก็วันละ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งนั่นมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการทำงานอย่างหนักของเขานั้นส่งผลให้บริษัทเทสลาเติบโตอย่างมหาศาล และสามารถนำพาบริษัทรอดพ้นจากการล้มละลายมาก่อนหน้านี้ได้ โดยผลกระทบจากการล็อกดาวน์โรงงานในเซี่ยงไฮ้เป็นระยะเวลาราวๆ ยี่สิบสอง วัน ที่กว่าจะกลับมาเปิดโรงงานใหม่ได้นั้น ก็ค่อนข้างส่งผลกระทบต่อเทสลาอยู่พอสมควร ส่วนถ้าถามว่าการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้านั้น ก็ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่ง แต่ก็มีการชะลอตัวในการเพิ่มสินค้าคงคลังของตัวแทนจำหน่ายอยู่ ซึ่งส่วนตัวของ Elon Musk เองนั้น เขาก็ค่อนข้างรู้สึกแย่ ที่จำเป็นที่จะต้องประกาศออกไปว่า Tesla จะมีการลดอัตราการว่าจ้างพนักงาน เป็นจำนวนร้อยละสิบของบริษัท ส่วนทางบิลเกตส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft มหาเศรษฐีอันดับที่ สี่ ของโลกนั้น ก็ได้มีข่าวว่าก็ได้มีการถือสัญญาอนุพันธ์ซื้อขายล่วงหน้า หรือการเล่นหุ้นแบบฟิวเจอร์ส โดยเปิด Position Shorts ฝั่งขายเอาไว้ เป็นจำนวนราวๆกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ทาง Elon Musk เขาบอกออกมาบอกข้อมูล สิ่งนี้หมายถึงอะไร สิ่งนี้ก็แปลได้ง่ายๆว่า บิลเกตส์นั้นคาดว่าราคาของหุ้นเทสลาจะร่วงลงอย่างรุนแรงนั่นเอง แทงว่าลงว่างั้นเถอะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า เทสลานั้นจะเป็นอย่างไร ส่วนวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ทางทีมงาน Blue O'Clock ได้เคยทำเอาไว้เกี่ยวกับป๋าเรดาริโอ เขาก็พูดในทำนองเช่นเดียวกันว่า เขาเตือนว่าประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกนั้นกำลังมาถึงช่วงเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้ว เลยจุดพีคมาไกลแล้ว และมีแนวโน้มที่อาจจะมีการเปลี่ยนขั้วมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งคู่แข่งคนสำคัญณตอนนี้ก็คือประเทศจีนที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และจากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามานั้น การเคลื่อนไหวของมหาเศรษฐีพันล้านหลายต่อหลายคน ก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่ชี้ไปว่า เศรษฐกิจของโลกนั้นจะตกต่ำลงกว่านี้ได้อีก ดังนั้นคำถามที่เราควรตั้งกับตนเองตอนนี้ก็คือ เราจะสามารถรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้อย่างไรได้บ้าง แชร์ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้เลยครับ และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ